สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม อยู่กับช่องบ่าวอ๊อฟลูกอีสานครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีครับพี่น้อง รถเกี่ยวเพิ่นมาเกี่ยวข้าวให้ครับ หลังจากที่นัดกันมาหลายมื้อครับ จนข้าวสิขอบแล้ว นี่ครับ มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามครับ ว่าแม่นฤกษ์ยามแล้วครับ ได้คิว เพิ่นก็มาให้ครับ เพิ่นว่าข้าวมันก็ยังยืนดีอยู่ครับ นาอยู่นี่ก็ประมาณ 3 ไร่กว่าๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งใกล้ๆ กันครับผม เดี๋ยวมาใกล้ๆ พี้แล้ว เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง ช่วงนี้ชาวนาก็พากันเก็บเกี่ยวครับช่วงนี้ ที่สำคัญก็ข้าวก็เริ่มบ่มีราคาแล้วครับ เริ่มลงราคาแล้ว ข้าวอยู่แถวบ้านพ่อค้าเพิ่นรับซื้อข้าวหอมมะลิครับ เพิ่นรับซื้ออยู่ที่ 10 บาท 20 ครับผม ส่วนข้าวเหนียวก็ผมบ่ฮู้ราคาครับตัวนี้ รถเกี่ยวก็เป็นรถเกี่ยวของหมู่บ้านครับผม นาก็บ่หลายดอกครับ นาบ่หลายคือพี่น้องเขา เฮ็ดพอได้กินครับผม คนขับก็ค่อนข้างพิถีพิถันครับ เพราะว่างานสิได้ออกมาดีครับพี่น้อง อันนี้ช่างเพิ่นเกี่ยวต่ำนะครับนี่ เพราะว่าอยากได้เฟืองไปให้ควายครับ ก็เลยสั่งเพิ่นเกี่ยวต่ำ ปกติเพิ่นเกี่ยวสูงกว่านี้ มีควายก็ยากครับผม บ่จักสิเฮ็ดคลิปหยังครับพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ถ่ายเอาไปก่อน กะเบิ่งให้แหน่เด้อครับผม ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นแล้วก็เบิ่งให้แหน่ รถนี่เพิ่นก็เฮ็ดงานประณีตครับ ถือว่าละเอียดอยู่ งานละเอียดแฮง อันนี้ผมมาจอบรถตั้งแต่เช้าครับ ตื่นขึ้นมาก็มาจอบรถเลย บ่ทันกินข้าวอยู่ อยากแล้วข้าวครับ ก็เลยได้ฟ้าวมา ย้านเพิ่นเอาคิวไปให้ผู้อื่นอีก เสร็จแล้วครับผม นี่แหละครับ มาเบิ่งผลงานครับ ฟืบ พี่น้อง นาจักไร่ยังแม่อยู่นี่ นา 3 ไร่ครับ <laughs> ได้ 50 กว่ากระสอบครับ 58 กระสอบ นับผิดนับถูกครับผม อาจจะหน่อยกว่านั้นหรืออาจจะหลายกว่านั้นอยู่ก็บ่ฮู้ครับผม นี่แหละครับ ครับผม ก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่เจ้าของไฮ่นา เจ้าของนาเพิ่น ยายแต่งครับ <laughs> ปีนี้ข้าวงามแหน่จักหน่อยอยู่